มาเด้อพี่น้องครับคั่วปลากันครับปลา
ปลากระโห้จ้ะ
ข้างหน้าก็ขาปลากระโห ไอ้ในหัวบ่เลย
หมอน คมขา แซ่บแล้วแซ่บแล้ว โอ้ยลงไปกันโอ้ยพี่น้อง ลืมทางนั้นลืมทางนี้ ต้มยำเป็นลืมใส่นม
เอ้าเหี้ยสับแม่
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีบายครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับคั่วปลากันครับโอ้ปลา
กระโห้จ้ะ
ปลากระโห้
ปลากระโห้ มื้อนี้เฮาสิต้มยำหัว
ต้มยำหัวเอาตัวไว้บ่
โตไว้จะเฮ็ดน้ำยากระปุ่นจ้ะ
เอาเอิ้นบ่เก็บไว้นำบ่ดิ
บ่
เก็บเนี่ยเอาไปติดข้างฝา เป็น
ตากแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดอัน
เป็นหยังคือ
อัน ของที่ระลึกก็ได้เด้
โอ้ย
ไม่ถิ่ม
มันมาทีละลึกยังหมูแดงสิจ้อเจ้าแล้ว
ตั้งออก
ครับพี่น้องครับวันนี้ได้ปลาตัวใหญ่ตัวงามครับเด้อพี่น้องครับกำลังคั่วซอยกันครับพี่น้องเลี้ยวมาว่ามันหกทีเอียวสนอกว่าหัวจุ่มกันอยู่
คั่วปลาได้
คั่วปลาคั่วปลา
ปลาใหญ่
ปลาตัวใหญ่
มาสวยกัน
เอาถังมาตั้งสี่ตรง
คั่วซอยกันครับพี่น้องมื้อนี้เอาถังน้ำแข็งไปใส่เอาเลย โอ้โหใหญ่ตัวนี้
โอ้ย
จัดไป เนียนครับ คุณ จัดการเลย
คือรถคนไกลเหรอ
คนไกลก็ตัวเลี้ยวไม่ไกลไปมันหกที่เยียวยังวะ เลี้ยวมานี่ก็ใส่ตัวก็ใส่กักตำเหมือนปัจจุบันดิ รอสักครู่รอสักข้าวครับพี่น้องทีมงานกำลังคั่วเด้อพี่น้องครับปลาตัวใหญ่เก็ดตัว ขวดอ่ะอันแม่น้องไฟว่าเอาเก็ดไปเฮ็ดทีละลึกก็ได้แล้วว่า
หางปิดไปข้างฝา
ทางฟ้า แม่
ตัวละ4 โลกว่าจ้ะ
คั่วหลายบันไดคือคั่วเกาขีด
4 ขีด 5 ขีดพุ่นละ
เ
เด็กขีดตัวหน่อย4 โลกว่าเด้ตัวนี้ต้องหา
เรียบร้อย
เนี่ย4 โล 4
4 โล 4
ตัวนี้นี่หน่อย4 โล 4
ปลานิ่นขูดเกล็ดอยู่ป่ะ
ขูดตัวมาขูด
จะขูดก็ขูดละขูดเป็นสิเมิดเลยนี่
เอาใจ
เผา
เอาใจ
ไปเฮ็ดแนวอื่นซั่นดอก
ว่า เดี๋ยวไปเฮ็ดแบบยา
ก้อยปลานิ่นบางทีตัว
ก้อยปลานิ่น
ต้มยำหัวโห
โอ้ก้อยปลานิ่น
ปลากระโห
ต้มยำแต่ว่าเนื้อมันเอาไว้แต่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น จัดไปแต่กินแต่หัวกับขี้แล้วข้างบนนี่ จัดไป
งามไป
ดีค่ะจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
ทางนี้กำลัง
เรียกปลาน้อย
ยังเรียกปลาน้อยทาง
ปลาขาว
ทางนั้นเดี๋ยวปลาใหญ่เด้อ
ปลาใหญ่หลายท่านเรียกปลาน้อยไว้ทำมกปลาน้อยแซ่บคือกันเลยเว้ย
น้อยพอเลี้ยงปลานี่แซ่บมาดิเลยนี่
แม่นปลานิ่นกับกุ้งอ่อนปลาขาวว่าสิว่า
ปลาขาวน้อย
น้อย กับกุ้ง
มาเนี่ยเที่ยงกำลังคั่วปลา ปลาหลายเด้อแต่ปลาตัวใหญ่ ผู้ว่าโพดนี่ โอ้ยเหียดังนั่นมันสิ
ดูดิ
ดูเลยขาดล้นล้มคุยหน่อยมันตัว
ไป
ไปเสี่ยงมาปลาหยังเอา นี่ สั่นแล้วพอดีร้องไห้ผู้เฒ่าคนข้างนั้นบอกก่อนว่า มันข่อยหาแม่นบ่ถามข่อยว่าปลาหยังเอาอยู่ข่อยบ่ฮู้จักข่อยว่าตัวใหญ่ปาดโหข่อยสิว่าปลากระโห้ข่อยสิว่าสิเรื่องนี้เสีย
ที่ว่าไปสดก็แม่นบ่
มาสั่นแล้วสั่นแล้วก็สิสูบมือโหล่ะพี่น้องเลย หาตัวใหญ่ครับพี่น้องกำลังคั่วซอยกันครับดิ
มาเอาเกล็ดไปแอมเฮียนเด้อพี่น้อง
นี่ถามเมืองเซียนปลานี่
เอาเกล็ดไปแอมเฮียน
นี่ถามเมืองเซียนปลาข้างน้ำโค้งครับพี่น้อง น้ำโค้งมีตัวใหญ่จังซี่บ่คือตัวใหญ่กว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี้บ่าวปุ๋ย
บ่เอาข่อยลองทำท่าถามมันสิดอกว่า <laughs> รู้จักอยู่ว่าตัวใหญ่ซั่นดอก
เห็นอยู่ในคลิปนี่
ปาด คือว่าเจ็ดใหญ่ครับพี่น้อง เล่าขูดแต่ผลแต่เทียงผุนพี่น้อง นั่นแล้วอยู่
จนว่าปวดแขนแม่
นั่นแล้วเพี้ยนกาบ่คือ
จำ10 ตัวเนาะปลาตัวนี้ ปลา10 ตัว
นั่นบางนี้
พวกนะ
ไอ้นี่ออกเก็ต
เอาว่าเอาออกเก็ตเราดูเบิ่งนี่
ว่าตัว เอา
เก็ตมาติดข้อกันเลยเลย
แล้วมันติดดังหันใจว่าอะไรได้ ตัวใหญ่ครับนี่เที่ยงเฮ้ยพี่น้องครับรอสักครู่รอสักครู่ครับทีมงานกำลังคั่วกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ว่าสิลาบปลานิ่นพะนะวัยรุ่นว่าลาบปลานิ่นต้มหัวปลากระโห้ เอาเดี๋ยวกินต้มหัวกับใส่ไปก่อนครับมื้อนี้เพี่ยโอ้ยที่เด็ดครับก้อยปลานิ่นใส่หมดแดงเด้อพี่น้องเด้อ สายกับแก้มมาเด้อพี่น้อง
ปลากระโห้
ดึกบักช่วงด่างเข้าไปตบท้ายด้วยก้อยปลานิ่นเด้อทัศนาเลยพี่น้อง
มืดเท่านั้นสิ
หมดเท่านั้น
คุยว่าเข้าคือพ่อ
เนี่ยนี่นั่นแล้ว บอกว่าขาดค่ำคั่วปลาบ่คุยปลาข้าวจี เอายาทาดำขาวผู้หลายอยู่ใต้เชียงหน้าผู้เด้อเฮียเสียงเลย เอา เนี่ยกูมาข้าวคักแต่นอดจี กำลังคั่วครับกำลังเอาหัวออกต้ม ใส่เอาไว้
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ คั่วหัวปลาให้กับทีมงานได้ต้มมื้อนี้เฮาต้มหัวกับปลาไหนก็สิมี ก้อยปลานิ่นแล้วก็ต้มหัวปลานิ่นน้ำเน่ประมาณนี้นะครับ
ขี่มันเฮ็ดจังไดพี่รุ่น
เฮ็ดเจียวเหรอเจียวกลมกับก้อยบ่
คักเด้อ
อยากบอกงานนี่ ความแซ่บ เด้อพี่น้องแซ่บๆกัน มันเติบอยู่เนาะ
ปลา
เออก็แม่นลงไปปลาตัว
ใส่ปลากระโหน
ตัวมีหอดไข่ ปลา
ไข่กระโห
ไข่กระโห ห่วย สร้างว่าแต่
ไข่กระโหใส่กระโห
ใส่กระโหบัดทางนั้นบ่ขาผากระโห เฮ้ยในหัวบ่ได้
เฮ้ยกลมซองนะเจ๊ บ่มีปัญหา
นี่พี่น้องครับกำลังเอา ซีนออกครับแถออกแถออกปื้อ ซีนขาวจนบุญครับอันนี้สิก้อยที่แม่น้องไป
ก้อย หัวกระต้ม
หัวกระต้ม
หนังกระก้อย
ห่วย ที่วางกัน สีงามครับพี่น้องก้อยใส่หมดแดงเนาะ ผักเนี่ยพี่น้องเลย หมานี่ดีด้วยมันนี่ มันเต็มตามสายกว่าปลา
ปลานิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดหมด
โอ้จะเห็นน้ำยาข้าวปุ้นน้ำ
เอาไว้เฮ็ดอันใส่อัน ผ้าจังหัน หลวงพ่อใหญ่สิมาสันจังหัน
โอ้
สี่โต
สี่ตัว สันจังหันแล้วก็สิเบิ่งหนังกันพร้อมบ่นี่
เอากันสายก็ไปเบิ่งตัว
เบิ่งพร้อม
ห่วยสายยามเว้นหน่อยเพียงเบาคม
มุนเราออกมาเมืองหลัง
แม่น อ้าวปุ้ยเสียงอันดังปุดๆอยู่
ซอย
ถึงหนังอ่ะ อ๋อยาวนิ้วนำเด้อ
ซาซิมิบ่
ซาซิมิเห็นบ่ ห่วยปลานิล
พูดนี่ซับเนี่ยคือซับนิ้วบ่
อันนี้ออกมาเลียดยามเอาด้วย ครับคั่วออกเรียบร้อยครับอันนี้ที่ไปใส่ตู้ไว้แล้วพี่น้องเด้อ ที่เห็นน้ำยาข้าวปุ้นครับนี่แหละมือเบื้องหนังพี่น้องเจอกันแท้ครับน้ำยาข้าวปุ้นข้นๆครับฮะฝีมือไผกับท่านในหูเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามผลงานเรื่อยๆครับ น้ำยาข้าวปุ้นข้นๆน้ำยาปลากระโห้ครับ
เอาหมดคือท่านที่ได้กินของเขา
แต่ติดบ่น้อไฟนั่น หอบใส่ไม้เฟี้ยง หอบอยู่พะนะ
จูเข้าไป
หอบอยู่ยา
ติดแล้ว
เอา หอบใส่หอบใส่ บ่คือแต่น้อเฟี้ยงข้างอยู่ทั้งเหมือนอันนั้น
ติดแล้ว
ติ อย่าว่าสิบ่ได้เป็นคนดังนำเขา
กำลังขึ้น
อันนี้เฮาสิก้อยจ้ะ
ก้อยใส่มดแดง
ก้อยใส่มดแดง
แต่ว่าสิลวกกัน
อันนี้เฮาสิ
ต้มยำไข่
โอ้ใส่เฮาก็สิเฮ็ดแจ่วติเอาวางซั่นติ
อันนี้สิอ่อม
เอาก็สิบ่ต้มใส่กันติ
เฮ็ดแจ่วนำ
ใส่ไหม
ใส่มันขม
ไข่นั่นต้มยำ
ไข่นั่นต้มยำใส่หัวปลาเอาหัวปลากระโห้เฮาได้กิน
พูน
ติ
วางไว้
เออก็เห็นแต่ตัวบ่อย
วางไว้
เดี๋ยวหัวปลากระโห้ใหญ่ให้ทางไหนน่ะ ท่านได้ล้างมันว่าล้างไป
ล้างแล้ว
โอ้ยบ่ได้เป็นน้ำเขาดอก
โอ้ยเป็นน้ำเขาดอกคนดัง
ปืนหอบมาหอบหนึ่งก็ หมอดอีกแล้ว
เอาบังขนาดที่เฮา คนดังไฟมัน
คนที่สามเราว่าท่านได้ดังอยู่พี่น้อง หมดสามคน ได้ดังแท้ๆทั้งสามคน
กินแล้ว
ติดแล้วแต่ว่าสิติดโดนปานไหน <laughs> แล้วสิได้ผู้ที่สี่มาดังอีก <laughs> เอา
กินแล้วฝนมันเปียกฝนตกเมื่อคืนนี่
ปื้นเปียกปื้นเปียก
ฝนตกใส่เมื่อคืน
ฝนตกไหม คอยดังไป เอา
นี่ล่ะเตาสมัยโบราณ
ติดแท้แล้วบัดนี้
เตาเตอพอแต่แม่ แบบนี้แล้วเนาะสิคนดัง
สิอูใส่ปลา
ยังแม่นไผ่นะ
หั่นตะไคร้หั่นหอมใส่
เป็นแต่แซ่บแท้เนาะ ใส่ปลาเฮา
ชูรสใส่เกลือใส่น้ำปลา
ไปโอ้ครบเครื่องแล้ว
อูเตาแก๊ส เพื่อความ
ใบกระโหดกับลูกโดดใส่ลงไปจ้ะ
เป็นตาแซ่บค่ะเด้อูใส่ปลา
แล้วที่นี่ละมันดีคักปลาใหญ่สั่ง
ข้าวเหนียวคุย
แซ่บก็ใส่ปลาไปสิสิว่าต้มหัวปลาอีก หม้อบักใหญ่ทางพุ่น
แม่นหลวงแต่ว่าคนบ่ได้ มันอายุ
เอาเบิ่งข้างนี้ แซ่บๆพี่น้องเอาใส่ปลา แม่น้องไฟสิมาลวกปลาให้
ลวกเนื้อปลาจ้ะ
ลวกปลาแล้วสิไปก้อยติ
แม่น
เอาทำไรแม่น้องไผ่ พอสะดุ้งสะดุ้งติ
แม่นสุกนี่ล่ะ
เอาแบบสุกเด้อพี่น้องเนื้อขาวจั๊วะเลย พอไปนี่
พอแล้ว
สุกแล้วแม่นบ่ ลวกแล้วให้ต้มปลาต่อจ้ะ
ต้มปลาบัดนี้พี่น้องข่าตะไคร้หอมแดงมะขามลงไป
น้ำเดือดแล้วจ้ะ
อู้
โอ้ใส่แต่หัวปลากระโหก็บ่หมดแล้วเต็มหม้อ
หัวปลากับ เต็มหม้อ
หัวปลานิลเอาไว้ต้มบัดรุ่น
เอาไว้ก่อนจ้ะมันหลายโพด
หลายโพด
เต็มหม้อแล้ว
พี่น้อง แต่หัวปลากระโหก็สิบ่เหลือหม้อไปพุ่นติ
จังหวะ
ใส่รถ
เอาได้อยู่ดอกมั้ง
เดี๋ยวมันสิหยอบลงอยู่ดอก
เอา
อ๋อพอดีละพอดีเหมาะ
ข่อยมันบ่อยู่แม่ย่า
ได้กินแท้แล้วพี่น้องบัดนี้ เล่มแล้ว
ไผเบิ่งอิหยัง
ปรุงเลยพี่น้อง หมอใหญ่
ไฟ <laughs> คุมไฟบ่คุมไฟบ่ได้กิน เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้ว
เป็นหยังทางนั้นผู้ใดให้
ย่าเราเบิ่ง TikTok เราถามว่าลงจั่งใดโพสต์จั่งใดเลาวะ
หมอใหญ่เลยพี่น้อง
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
เลาก็บ่เขียนคำเว้าให้คนอ่านให้คนเบิ่งแหม
ปลา
เลาก็ลงเลย
ไป
หมอใหญ่ขนาดเลยมื้อนี้
นี่ละ
หม้อจัมโบ้
ทีมงานใหญ่มื้อนี้
พริกเผา
เอาลงไป
พริกเผาหมดเลยเด้
หมดกระปุก
หมดกระปุกเลย
หมดขวดเลย
เน้นๆไปเลยให้มันแบบ หอมๆเข้มข้นเลย
เข้มๆจักหน่อยมื้อนี้ หัวปลาสามหัวพุ่นเนาะ
สามหัว
สามตัวพี่น้อง
เป็นหกเปียงเนาะ ผ้าขึงผ้าขึง
ปลาสามตัว
อู้หมดแล้ว บัดนี้เดี๋ยวก่อน ทับพี่ น้ำตาลปี๊บจักหน่อยพี่น้อง ไข่ปลาตัวละเนี่ย
ลืมใส่ไข่ปลาพี่น้องโอ้ยที่เด็ดมันอยู่นี่เด้
ไข่ปลา ทีเด็ดทีเด็ด
ไข่ปลา
เน้นๆไปเลย
ไข่แม่มาเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง
ตุมุเยอะ
ต้มยำไข่ปลากระโห้ เร็วเร็วโอ้ยอย่ากายอย่ากายอย่ากายกายถวยกายถวยบักลาพุ่นซ้ำ
ใช่ล่ะ
<laughs> กายซ้ำโอ้ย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  ซ้ำซ้ำ โอ้พ่อบ่ล่ะโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วไปเอาไหมไปเอาไหมไปเอาไหม บ่พ่อซ้ำ บ่พ่อบ่พ่อโอ้ยแรงกายซ้ำ
เอาไหมเอาไหม
อย่ามาอีกบ่พ่อ <laughs> อย่าเบิดแล้วโลด กลับมาทางนี้ประสุกแล้วพี่น้องข้าจะไปลุ่นน้ำไข่มดแดงกล้วยไข่กล้วยมดแดงกล้วยปลา
ซิมแล้วมันแซ่บแล้วแม่ย่า
แสบแล้วแสบแล้ว
ผักห้อยเลยเนาะ
เอาห้อยลงไปบัดนี้ เอา
เทิงหอมเทิงผักชี
พี่น้องลงไปลงไป
เอ้าแม่นหยังเพียงวางสั่น
มั่วเอามัน เนี่ยมา
เอาบัดนี้
โอ้ยเป็นแต่แสบครับ วันนี้ก็แสบแล้วจ้ะ
สุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้
ไป โอ้พ่อไปพ่อไป
เอ้ย
เอ
นี่หอน้แม่เปียงมันพูน่ะเบิ่ง
ย เครื่องแม่เป่งเครื่องนั่นมาค้นไปลงนุ่นจะเห็ดแห้งปลาเขาสิแตก เย็นๆค่อยๆ
อีกอยู่อีกอยู่
แม่เป่ง
โอ้หมดแดงหมดแดงมาพี่
เอามาหมองเฮานั่ง โอ้ยได้เสียละกรรม ไปเบิ่งห้างไม้ไปเบิ่งห้างไม้เอาห้างใหญ่ก็เก่า โอ้ยพี่น้องไปลุ่นทางนั้นลุ่นทางนี้
ใส่นม
ต้มยำเพิ่นลืมใส่นมเอามานี่
บ่มาใส่นี่ล่ะมันยังบ่แตกมัน
แม่น
เนี่ยมันยังแซ่บ
เปล่าน้ำบ้วน นั่นปลา
มันยังหอนๆอยู่นี่
เป็นแต่แสบครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลุ่นทางปุ่นหลักมาลุ่นทางปีพี่น้อง ก้อยปลา
มาแล้วพี่น้อง
มามามา
เร็วเร็วเร็วไม่ได้
โอ้โห
ทางเดียวพ่อเลยพี่น้องมาเลย
โอ้โหปลา
พ่อ
เอ้ยบ่พ่อจะมาจังไดพี่น้อง
แม่ยังแม่เป้งพร้อมติ
งวดแม่เปียงมีหอดไข่ผา
แม่เป้งพร้อมโอ
มีหอดไข่ครับ
้
โอ้ยคนนะครับ
มามาถอยถอยถอย
ย
จังเลยครับบัดนี้
นี่ละ
ยังเลยบัดนี้พอดี
ของเสียบนี่
โอ้
เอ้ย
แต่ว่าหมดที่อย่าบอกก่อนอย่า
เสียงหอดดังครับบัดนี้
ถอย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 นี่แหละของเสียบมันต้องซอยกันสี่ละ
บอกก่อน ว่าอย่าเฮ็ดแห้งเลยเด้อ ปลาเฮาสิแตก
บ่เบียงดอก
เบาเบาเบา
โอ้
พอดีแล้วปะปะ
เอาบัดนี้
พอแล้ว
พอไปซิมละติ
ว่าอะไร
<laughs> บานพอซิม
ตายไปท่านเหมือนอยู่
พอดีอยู่
โอ้ ไป
อร่อยพอดีปะ
บัดนี้โอ้ยก้อยปลาก็ได้แล่นรุ่นจังอย่างนี้พี่น้อง ไป
โอ้ คัก
โอ้
บัดนี้เฮาสิมาก้อยปลาจ้ะ โอ้เตียงกับพ่อหมดเตียงพี่น้อง
โอ้หมูแดงหลาย หกขวดนี่เลยเฮา
หัวลงไป
สองซ้อนนี่ ชูรส พอประมาณ
หลายแซ่บหลายคนว่า
ว่าความนัวมันมาอยู่แล้ว น้ำปลาเล็กน้อยเพราะว่าเติมเกียร์ลงแล้วเด้
ขาดยังบ่นี่
โอ้
เอา
คนไฟขอบพี่น้องเอ้ย
หอมลูกโดด ไปย่างอ้อมนี่มันหยังนี่พี่น้องหมด
หมดแดงโอ้ย
<laughs> ทั้งก้อยทั้งหมด <laughs> นั่นแม่เป่งกับพ่อแม่เป่งเอาคนเข้ากันบัดนี้ หอมเอาขัวพริกป่น
เอาเหียสัมแพ้เอ้ย
แซ่บครับ ก้อยปลาพี่น้อง
หมดแดงกัด
หอมค่ะ
หอมข้าวคั่วเนาะ
แม่น หอมข้าวคั่วพริกป่นโอ้ย
เกี่ยวใส่ปลาของผม
แซ่บ
มาสดหน่อยซิมึงจะบาดมั้งนะ
เอา
เด้อพี่น้องจิ้มกัน
ชิมกันนะ จังไดขาดหยัง
สมพอดีพอดี แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วก็เอาตัว
แม่น
ลาบปลาก้อยปลา
ก้อยปลาใส่มดแดง
ลาบปลา
ก้อยปลานิ่มจ้ะ ก้อยปลานิ่ม
ลาบปลานิ่ม
ก้อย
ลาบก้อยลาบก้อย
ต้มไข่ปลา
จานละ300มันก็คุ้มอยู่ตัวนี้ตั้งหัวปลากับไข่ปลานี่เนาะ
คักเป็นหยังแล้ว
เสียบคักเนาะ
แซ่บก็แซ่บก็รอเบิ่ง
มื้อนี้ละ
ที่พ่อนี่บ่เคยพลาดนะเนี่ย
เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
เทเบิ่งกันนะพี่น้อง
น้องมา อุ้ยบัดนี้ ตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง มากินต้มยำปลากระโห้นำกัน ทางนี้ก็ ก้อยปลานิ่นจ้ะเอากินกับ ว่าเป็นแจ่วตีนี่โอ้ใส่ปลาแม่น้องไฟ แต่แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินนำกัน แซ่บนำกัน
เรียกเสียงมาหนึ่งก้อย
มาเด้อจ้าพี่น้อง
เด้อซี่สมองบ่แล้วครับกินกับปลาน้ำกันมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ
ปุ๋ยเราไปสอมรถเด้อพี่น้อง ไปกระท่านหัน บ้าถนอม เดินมากินจ้ะค่าสอมอยู่
อ่อนกับพี่น้องเอ้ยเอาเงี้ยแตกเงี้ยแตนอยู่
ฝนตกอยู่บ่เพราะว่า
ต้องอยู่ครับ
เอาหอมทั้งนั้นนะ
เอาฝนสิตก
เพิ่นว่ามาแรงถ่วมมันเนี่ยมันว่า เพิ่นว่ามาแรงถ่วม
เนี่ย ไปทางบน
โอ้
ก้อยปลาหมดแดงมาตั้นตายอยู่พี่น้อง ใจง่อมๆอยู่เนี่ย
เอาตัวบ่ว่าติ
ยังว่าสด
ฮ้อนเด้อ ว่าสิวางเตียละ
บ่บอกเด้อ
ก้อยสด ก้อยสดสด
ผู้เบาเรียน200ไกล
แลนไกลแลนไกลจ้า
โอ้ยโยโย่
แม่นแล้วผู้หนึงเอาซ้ำไป หญ้ามันก็อุ้มหุบอยู่เว้ย
ไข่
ตอนเรียน
ตัวบ่แลนเตะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นเตะแซ่บเหยียบเป้งเดี๋ยวจังไดบ่
เรียบร้อย
ช่วงนี้น่าจะเป็น ปิดฤดูกาลในการลงปลาแล้วมั้งเอาเราเฮานี่เนาะ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่เด้มื้อไปหาปลามื้อนี้กับแม่น้องไผกับแม่น้องไอ
โตที่มันเต้นตำหลัง
ทำจะเปียกงอดงอดพี่น้องเอ้ย หัว
มันเต้นคนมันโดดไปทางหลังมันก็เข้าของเฮา
ห้องอยู่สองคนตีกับน้องคนเบิ่งหมดน้องติ ปลาเต็มตำ เป็นไงว่าเป็นหยัง
กาแฟ
กาแฟนั่ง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  นั่งหลานนั่ง พี่พี่นั่งพี่พี่ พี่พี่
มันเข้านี่คือสิคักเนาะปลาตัวนั้นเนาะ
เมียนอยู่นั่ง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 
ห้องคอยพระพวกกันเต่า
ตั้ง
มันจะได้แลนมาเบิ่งเนาะ
น้ำฟองกระจายดีเนาะตัวนั้นเนาะ
แม่ ว่าเปียกหัวหมดหยอดเนาะ
แต่นั่นคนก็มิดหมดหนองเนาะ
ไปก็อยากอายอยู่แล้ว ตกใจเนาะ
ปลาตัวใหญ่แห้ง
สองคน
ได้ยินเสียงห้องก็คักแม่น้องไอ้ก็แม่น้องไฟก็แม่น้องไอ้เด้อพี่น้อง อาหมูอยู่หนอง
มันก็เต้นใจคักๆนี่
ห้องว่าเดี๋ยวมันยันเนาะ
พอดีพอดี โอ้ใส่ปลากับพอดีครับ
ซีรีแล้วเว้ยก็เลยว่าเป็นหยัง
เพิ่นว่ามันเฮาได้ปลามันบ่ได้
ก็เต้นต่ำเนาะ
พอกินพี่น้องมดแดงไตออกมาแล้ว
เดี๋ยวบ่ได้ควบสมเลยเนี่ย
แนวเสียบห้อง
โอ้ยฮ้อนพี่น้องเลย
มันเอาฝนสิตก
มันแม่นฮ้อนน่ะนี่นะ
โอ้
ฮ้อน
ผมคือฝนตก
ฮ้อนนี่ก็เหียแตกเหียแตน
แม่นอยู่เอาเนาะ
เอาฝนสิตกก็ใครก็อันฮ้อนแบบอันฝนมาตกอยู่ดอกพี่น้อง เอาแบบนี้ เอาจิมีแต่มอง
เพราะว่ามันสิตกแล้วมื้อวานนี่หมดขั้น
มื้อคืน
คนน่ะไข่ขึ้นเต็มทั้งหน้าอยู่
เหมือนเรื่องคือว่าจะจวมอยู่ดอก
ท่วมใส่ล่ะ
ว่าบ้านน้องหน่อย
เจ้อย่าเฝ้าท่วมแต่โม่สิตายไป
ปลาบักแตงเด้อไปถ่วมห้องอื่นก่อน
ตัวบอลเพิ่นบ่ปลูกแตงโมกันเด้อบัดนี้
เป็นจะมาแห้งอยู่ดอกเหมือนเรื่อง
บอกว่าอยู่แล้วคันตก
ฝนฟ้าอากาศเนาะ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย โอ้มื้อนี้ต้มปลากระโห้พร้อมก้อยปลานิ่นก็ว่าสุดยอดครับ จะได้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ